เอาดินสอขึ้นมาครับลูก พ่อแม่ลูก ผู้ชายอาจจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นผู้ชายก็ได้นะครับ พ่อไม่ใส่แว่นก็ไม่ต้องใส่แว่นให้พ่อนะครับ <laughs> บางคน คุณแม่ใส่เสื้อกันฝนนะคุณแม่ผมสั้นผมยาวนะครับก็
หนูวาดแค่สองคนได้ไหมคะหนูวาดแค่สอง
ได้ครับได้วาดตัวนี้ก็ได้นี่ หนูอยาก
ปูนน่ะ
คนเดียว
จะวาดตัว
หนูวาดหนึ่งคนได้
ใส่กลางร่มก็ได้เอาคนหนึ่งคนแล้วก็กลางร่มนะครับแล้วก็มีฝนตกนะ แต่ถ้าเกิดใครนอกเหนือจากนี้ก็คือบางคนน่ะ บางคนทำเป็นน้ำท่วมหลังคาเลยบางคนอยู่บนหลังคาเห็นไหมครับที่ จังหวัดชัยภูมิจังหวัดในออกข่าวน่ะหลายๆจังหวัดก็โดนน้ำท่วมนะครับก็มีฝนตก
หนูก็เคยดูแล้วค่ะ
ได้ก็ทำหลังคาขึ้นมาดูนะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเรา
วาด วาดบ่วาดแต่สมุดนั่นละ
ดูนะดูนะ ดูนะครับ
น้ำ ท่วมไหม
ดูแบบนี้นะครับดูแบบนี้ดูแบบนี้ โอเค
วาดเป็นว่า
นะ เดี๋ยวคุณครูจะ
เป็นก็เปิดหนังสือบ่อน
ลองทำให้พวกเราดูนะครับว่า
เป็นจักอย่างจักแนวหลาย
ดูนะ
คะเริ่มวาดยังคะ
เริ่มเลยครับบางคนจะทำแบบนี้ก็ได้ดูนะครับ เห็นใช่ไหมว่าคุณครูกำลังวาดอยู่นี่ นักเรียนเห็นใช่ไหม อันนี้คืออะไรครับ
บ้าน
บ้านแล้วก็อะไรครับ
น้ำ
น้ำ
ค่ะ
ท่วมเลยนะนี่
น้ำท่วมค่ะ
น้ำท่วมบ้านแล้วก็มีคนอยู่บนหลังคาใช่ไหม
ฝน ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็ได้นะ
เป็นแบบคนตกปลาได้ไหมคะ
ได้ครับอู้กำลังหาปลาเลยก็ดีนะครับนี่
วาดข้ามต้นความ
แล้วนักเรียนดูนะครับดูว่าฝนยังเป็นยังไงครับนี่ เลยทำอย่างนี้เอียงๆแบบนี้เนี่ยเห็นใช่ไหมว่าคุณครูว่าแบบไหนเนี่ยนะ อ๋ออันนี้ผิด เอาใหม่
สายมา
ผมอาจจะวาดเหมือนคุณครูก็ได้นะครับหรือว่าจะวาดคนที่ยืนกลางร่มก็ได้นะครับ
วาดหนังสือ โอ้เฮ็ดแห้งๆเป็นไม่เห็น
มีพายุแสดงว่าฝนมาทางนี้
การวาดตรงนี้
เห็นไหมครับนี่
ถ้าเฮ็ดน่ะเฮ็ดนำเขา
ค่ะหนูวาดหนึ่งคนได้ไหมคะ
ได้ครับได้ บางคนทำเป็นน้ำท่วมแบบนี้แต่บางคนทำแบบนี้ นี่โอเคไหม นักเรียนเห็นจอคุณครูใช่ไหมครับ
คุณครูคะว่าหนึ่งคนได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ กลางร่มด้วยแล้วก็ฝนตกลงมานะครับ นักเรียนทราบใช่ไหมครับว่าจะต้องทำให้ฝนยังไง
ระบายสีไหมคะ
ระบายสีเลยครับระบายสีเลยครับเอาตามใจชอบเลย อันนี้เป็นพายุเข้าอันนี้เป็นฝนตกธรรมดา อันนี้ตามใจชอบเลยนะนี่ฝึกว่าแบบ ใช้ความคิดตัวเองนะครับ
เพราะว่าตามคุณครูเนี่ยทำไมแต่ต้องให้นั่งเฝ้าขนาดนั้น
<laughs> มีใครเป็นอะไรหรือลูก นับตัง
ครับผมเพิ่งเข้ามา
มีอะไรลูก อ๋อหนูวาดภาพฝนตกลูกฤดูฝนลูก วาดเหมือนคุณครูก็ได้
คุณครูคะรู้แค่เข้ามาค่ะ
ครับเหมือนกันครับก็เอาดินสอ ขึ้นมาครับภาพนี้ไม่ต้องส่งนะครับหนูฝึกวาดเลยนะลูกนะ เราส่งมาเยอะแล้วนะครับภาพผลงานเราแล้วเราฝึกวาดรูปอยู่นะครับนี่ฝึกตามฤดูนะครับก็คือฤดูฝนตอนนี้
คุณครูคะต้องระบายสีไหมคะ
ใช้ แล้วแต่เราเลยครับ
ค่ะต้องระบายสีไหมคะ
วิทยา ระบายก็ได้นะครับลูกหนูจะแรงเงาก็ได้นะ
ค่ะ
คุณครูว่าระบายสีจะสวยกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใช้สีวาดเลย
ค่ะ
จะไม่เละ ใช้สีวาดเลย ก็คือวาดเป็นเม็ดฝนกับก้อนเมฆเลยนะครับ ว่าไงณัฐยาพร
แบบตัวการ์ตูนได้ไหมคะ
ได้อันนี้เป็นการฝึกวาดตามใจเลยลูกอันนี้ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวล บางคนนะครับการวาดรูปแบบบางคน กังวลวิตกกังวลคุณครูเคยเป็นคิดว่าวาดไม่สวยหรอกแล้วก็ไม่มั่นใจ พอไม่มั่นใจปุ๊บภาพวาดของเราแล้วเราก็จะไม่ชอบวาดรูปเลยแต่ถ้าเกิดเรามั่นใจใช่ไหมครับยายไหม ถ้าเรามั่นใจมีความมั่นใจนะครับ ภาพของเราก็จะ เนี่ยมันออกมาจากความคิดของเรานะครับถ้าเรามั่นใจนะครับไม่ต้องกังวล คือ วาดด้วยความมั่นใจเลยนะครับ ตัดความกังวลออก ภาพของเราก็จะสวยนะครับเชื่อคุณครูนะครับเชื่อคุณครู ตอนนี้คุณครูวาดรูปน่ะคุณครูตอนแรกๆเลยนะครับวาดไม่เป็นหรอกเพราะว่ากังวลว่าโอ้วาดออกมาแล้วมันจะไม่ดีมันจะอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เหมือนไม่จำเป็นต้องเหมือนนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือน เอาตาม ความรู้สึกของเรา ลองฝึกดูนะครับลองฝึกบ่อยๆนะครับคราวนี้ไม่ต้องส่งนะครับอันนี้เป็นการฝึกนะครับฝึก
คุณครูคะใช้สีวาดได้ไหมคะ
ได้นี่แหละเก่งมากเลยแสดงว่าเป็นคนที่มีฝีมือนะครับเพราะว่าใช้สีวาดด้วยความมั่นใจนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้สีวาดแล้วเละตุ้มเป๊ะอันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งนะ หนูต้องใช้สีสมมติว่าใช้สีก็คือสีน้ำเงินน่ะหรือสีฟ้านะครับทำเป็น เม็ดฝนนะครับเม็ดฝนเอียงเฉียงๆลงมาเนี่ยอย่างนี้หน่อยนะนี่คุณครูใช้เดี๋ยวคุณครูใช้สีลองดู
ถ้าผมใช้ดินสอแทน ไม่เคยใช้สีวาดเลย
ถ้าเกิดใช้สีวาดเลยก็เป็นแบบนี้
สีวาดเลย
ครูชนครับวาดตามจินตนาการได้ไหมครับ
ได้ครับได้คุณครูไม่ได้บังคับนะลูกนะนี่เม็ดฝนใช้สีเม็ดฝนแบบนี้นี่เห็นไหม เจิดลงมาเนี่ยเป็นเส้นตรงเนี่ยนักเรียน ไม่ต้องกังวลนะครับ เมื่อเราได้บ้านได้ต้นไม้มาแล้ว บางคนเอามีเรือมีเรือมีเฮลิคอปเตอร์มารับคนอยู่บนหลังคาอย่างเงี้ย
ครับหนูเพิ่งเข้ามาครับให้ทำอะไรครับ
เอาวาดรูปฤดูฝนครับฤดูฝนแบบนี้เลย จะวาดตามคุณครูก็ได้นะครับ หรือวาดตามจินตนาการได้นะครับ ฝึกวาดรูปนะลูกไม่ต้องกังวลนะ
ครูครับหนูเพิ่งเข้าอ่ะครับ
ไม่ต้องแล้วก็ไม่ ครับเข้ามาครับ ก็เอาดินสอขึ้นมาวาดตามจินตนาการเลย เป็นฤดูฝน จะวาดเหมือนครูก็ได้เห็นไหมครับเนี่ย หรือจะวาดแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้อง จะระบายสีก็ได้ จะไม่ระบายสีก็ได้ แต่ภาพนี้ไม่ต้องส่งนะครับ ไม่ต้องส่ง เหมือนเราเรียนในวันปกติมันเราเรียน
ให้วาดแบบไหนครับ
แบบไหนก็ได้ลูกจะเอาแบบนี้ก็ได้ เห็นหนูเห็นจอไหม หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้เนี่ย ชนะนนท์ นี่เห็นไหม ก็มีคนอยู่บนหลังคา ครับผม
ระบาย หรือว่าไม่ระบายก็ได้เหรอคะ
ก็ ใช่ครับใช่ใช่นักเรียนใช่
ครูครับวาดตามภาพได้ไหมครับ
ได้ครับหนูหาผลงาน อยู่ในอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับว่า หาเองเลยก็ได้นะครับ
ขอเป็นอีกภาพหนึ่งได้ไหมครับภาพที่หนึ่งครับ
ภาพหนึ่งนะครับแบบนี้เหรอครับ ภาพนี้เหรอครับ หรือยังไงครับหรือว่าตามความชอบเลยนะครับ ครับ
งั้นเอาภาพที่สี่ก็แล้วกันครับ
ภาพที่สี่คือภาพนี้ครับ พายุน้ำท่วมมีจระเข้มี มองเห็น มีคนอยู่บนหลังคา มีเฮลิคอปเตอร์มารับ มีเรือมารับ
แค่หลาน
เห็นในข่าวไหม
ครูครับ คุณครูค่ะหนูเพิ่งเข้าค่ะ
หลังคาของคุณครูอะ
ครับครับ ว่าตามใจเลยลูกว่าไงลูก
คุณครูค่ะ คุณครูค่ะ
ครับ
คุณครูเนี่ยคุณครูบอกว่ามีคนอยู่บนหลังคา
หนูอยากได้อันที่สามค่ะ
คุณครูล่ะค่ะ
โอเคโอเค
ระบายสี
ครับตรงนี้ก็ได้เอา
ระบายสีเป็น
ครูบอกว่าไม่ต้องระบายก็ได้ หนูไม่อยากระบายคุณ ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปร่างบ้า
ความคิดตัวเองจะเป็นสีอะไรก็ช่าง
หน้าสีดำได้ไหม
เออแล้วแต่ว่าหน้าก็สีฟูหรอวะ
ระบายคิดเกม ครูคะต้องส่งไหมอะคะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเหมือนเราเรียนในห้องปกตินั่นแหละเหมือนเราได้วาดในชั่วโมงที่โรงเรียนน่ะเราได้ฝึกวาดรูปนะครับเพราะว่าเราส่งมาหลายงานแล้วนะครับพอแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ ระบายสีไหมอะคะ
ระบายสีก็ได้ลูก
คุณครูคะ
ครับ
หนูอยากได้ภาพที่สี่อะค่ะ
เนี่ยเห็นไหมแต่ละคน แบบนี้เหรอ
ค่ะ เพราะว่าหนูจะวาดเหมือนคุณครูเป๊ะๆเลย
คือเอาใครที่ว่า นักเรียนเห็นจอคุณครูด้านซ้ายมือเล็กๆไหมครับหนูเลือกได้เลยนะเห็นไหม
คุณครูคะวาดแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้หนูเอาร่มแบบ มันใช่ร่มไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่เนาะใช่โอเคเหมือนใบไม้เลย
ร่ม ร่มเป็นแบบรูปภาพเห็ด
สวัสดีครับหนูเพิ่งเข้าครั่บ
ใช แล้วหนูระบายสีเลยลูกกิติทัศน์
ครับ
ครับเอาดินสอ
ระบายสีที่หลังได้ไหมคะ
ได้ได้ ได้ได้
กินท้ายเพิ่งเข้าครับ
กิติทัศน์ก็เข้ามาแล้วก็วาดรูปฤดูฝนนะครับหรือน้ำท่วมเนี่ยเห็นไหมครับ
นี่แหละ
ครับ
โดยใช้เส้น นะเอาสีวาดเป็นเส้นฝนและได้เลยนะครับเป็นเส้นตรงเนี่ยเฉียงลงมาแบบเนี้ยมันพายุเลยเนี่ย
คุณครูคะหนูใช้สีวาดได้ไหมคะ
ในออกข่าว ได้ ได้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  ได้ได้ลูกได้ได้ พวกหนูไม่ต้องกังวลนะลูกนะ คุณครูสังเกตนะ น้องป.1 จะมีความวิตกกังวลมากเลย
คุณครูคะกดปิดให้หนูหน่อยได้ไหม
นั่นไง อะไรนะ
กดปิดไปให้หนูหน่อยได้ไหมหนูลืมว่ากดปิดมาอยู่ตรงไหน
กดอะไรนะ
กดปิดมาให้หนูหน่อยได้ไหมหนูลืมว่าที่กดปิดมาอยู่ตรงไหน
กดปิดไมค์โอเคโอเค โอเคนี่ปิดไมค์อยู่ตรงคำว่า mute นี่ MUTE อยู่ข้างบนขวามือเธอน่ะ mute MUTE แปลว่า ปิดเสียงนะครับ
รีบทำ
คุณครูจะวาดคนเข้าไปก่อนนะครับ
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอครับ เสร็จเร็วจังเลย ไหนขอดูหน่อย
เสร็จ แล้วค่ะ
เอยขอดูหน่อยครับเอย
กำชับบุคลากรของท่านนิดนึงนะครับว่าต้องพยายาม
แล้ว
อยากเอารูปที่สามค่ะ
ส่ง จดหมายวิธีอิเล็กทรอนิกส์
เสร็จแล้ว
แล้วด้านซ้ายมือหนูล่ะลูกเอย
บ่อยๆ ของอบตจังหวัดนะครับ เราก็ใช้วิธีวันหนึ่งส่วน4
อ่า
ครั้งนะครับ
บ้านค่ะ
อีกมุมหนึ่งลูกเอาบ้านเข้าไปอีกลูกตรงว่างๆอ่ะตรงที่ว่างนะลูกเพิ่มเติมเข้าไปอีกเอย ตรงฝั่งที่มันว่างอ่ะบ้านหลังนี้อีกนิดนึงลูกอีกสักสองหลังนะลูกนะเป็นหมู่บ้านเลยนะ เมโยมีอะไรจะถามครูเหรอครับลูกเมโย ที่บ้านใครน้ำท่วมบ้างครับ ไม่มีนะ
บ้านผมน้ำท่วมครับที่นาน้ำท่วมเป็น
น้องเพลง นราธิปน้ำท่วมเหรอครับที่ไหนนี่อำเภออะไรเนี่ย
ก็ที่ก็ ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน ก็โรงเรียนก็บ้านผมอยู่ห่างจากโรงเรียนมาไกลอยู่ครับ
อื ม อืมครับครับครับ บ้านเมโยน้ำท่วมแน่ๆเลย
ผมน้ำท่วมครับ
ครับ
คุณครูครับขอดูภาพนั้นหน่อย
ภาพหนึ่ง
อีกภาพหนึ่งครับ
เอา ตามนี้แหละครับ
ครับ
ครับ
จำไว้นะลูกจำไว้มีสามเหลี่ยมนะครับเป็นหลังคาบ้านนะครับเฉียงเฉียง
ตอนนี้อบตเนี่ยเราก็ยังอยู่ในช่วง2 ปี
ใครเสร็จแล้ว
อยู่
เสร็จแล้วออกได้เลยลูกเสร็จแล้วไปกินข้าวได้เลยลูก
คุณครูคะ
ไม่ต้องส่งนะ
ไปทำธุระก่อนนะคะ
โอเคครับโชคดีครับบ๊ายบาย
ครับ
ออกได้เลยครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวเอาให้มัน เหมือนแบบน้ำท่วมจริง
ดีเซลว่าไงครับ
หมดผมไม่มี
อ๋อสมุดไม่
เพราะว่าน้ำฝนน้ำท่วม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วออกได้เลยลูกออกได้เลย
คุณครูครับค่ะไประบายสีที่หลังได้ไหมคะ
ได้เพราะว่าไม่ต้องส่งอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องส่ง
ครูค่ะหนูวาดเสร็จแล้ว
โอเคออกได้เลยลูกวันใหม่
สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับประภาวิทย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับภูตะวันว่าไงลูกภูตะวัน
ครูครับวาดเสร็จแล้วครับ
ออกได้เลยครับลูก
คุณครูครับ
ไปกินข้าวเลยลูก
เสร็จแล้วครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณครูหนูวาดเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วออกได้เลย
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ทานข้าวลูกไปทานข้าวบ๊ายบายบ๊ายบายสุภาวดีครับบ๊ายบาย ครับบ๊ายบายบ๊ายบายลูกทานข้าวก่อนแล้วรอเรียนข้าวต่อไปลูก
ระบายสีไหมครับ
ตามใจเลยลูกธนนท์
ค่ะ
เสร็จแล้วออกได้เลยลูก
ก็ไม่เอาใบ
ไม่ระบาย
อยากเอารูปที่สามค่ะ
ก็แรงเงาแรงเงาไปนะครับ
ครูครับวาดภาพ
คุณครูชนครับ
ใช่ ครับ
คุณครูชนครับ
ครับว่าไงครับ
บอกได้เลยไหมครับผมทำเสร็จแล้ว
ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
เตชินว่าไงครับ เตชิน
รูปเลยนะครับ
ได้ครับรูปเดียวก็ได้ ขอให้ดูว่าเป็นฤดูฝน ว่าฝนตกมีฝนตก สองรูปก็ได้ว่าเป็นพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัว หรืออาจจะเป็นหมู่บ้านแบบนี้นี่เห็นไหมนี่ คนหายตายหมดเลย <laughs> คนลอยไปกับน้ำนะครับก็อพยพกันหมดแล้ว
ไม่เอาวาดภาพเมื่อกี้ครับ
อันเมื่อกี้เหรอครับ
คุณครูครับผมว่ามาผมเรื่องเสร็จแล้วนะ
โอเคครับมาลาทิพย์ นั่นแหละถูกต้องโอ้เป็นเรื่องราวเลยนะครับ ดีมากครับดีมากครับเป็นน้ำท่วมเป็นเรื่องราวเลยโอเคครับ ออกได้เลยครับลูกไปทานข้าวแล้วก็เตรียมเรียนวิชาต่อไปนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
ครับกรวิทย์
เสร็จแล้วค่ะ
ออกได้เลยลูกเสร็จแล้วออกได้เลยครับบ๊ายบาย ดีมากโอ้ อ่า อ่า
คุณ
<laughs>
ค่ะหนูเสร็จแล้ว
โอเคโอเค
ค่ะ
ครับครับครูดูอยู่ครับ ครูดูทุกจอเลยครับ
คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเค เอ้ยเอ้ยโอ้สวยแล้วครับนั่นแหละครับมีบ้านหลังใหญ่แล้วก็หลังเล็กแล้วก็ฝนตกออกได้เลยลูกเอ้ยออกได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กีตาร์ว่าไง ถามอะไรครู
หนูอยากได้รูปที่สามค่ะ
ที่สามอ่ะ หนูเพิ่มรายละเอียดเองเลยนะลูกนะเพราะว่าบางคนน่ะอยากจะใส่อะไรอ่ะ โอ้บางคนใส่เป็นเรือนะครับไม่ใช่เรือดำน้ำนะเรือ เรือที่ลอยมานะ <laughs> น้ำท่วมนะครับ คนแบบเอาทำเป็นตึกขึ้นมานะครับบางคนใส่ต้นไม้เข้าไป บางคนแมวอยู่บนต้นไม้อย่างเงี้ย มีงูมีจระเข้ ใส่เป็นเรื่องราวของเราเลย ประภาวิทย์ สมฟอร์ม ประภาวิทย์อยู่ไหมครับ
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคพรีมออกได้เลยครับ เดี๋ยวแล้วไปทานข้าวเลยนะลูกนะ
สวัสดี
สวัสดีครับ อัญญาพร มีอะไรจะถามครูไหมอัญญาพร ไม่มีเสร็จหรือยังลูกถ้าเสร็จแล้วหนูออกได้เลยนะ หนูไม่ต้องรอคุณครูนะครับเพราะว่าเราต้องไปทานข้าว
ครับหนูว่าเสร็จแล้วครับแต่เหลือระบายสีครับ
อันนั้น โอเคครับเดี๋ยวค่อยทำทีหลังก็ได้ลูกเอาไปทานข้าวนะครับโอเคครับ
ครับ หนูขอวาดภาพเดียวได้ไหมครับ
ได้ลูกได้ถ้าหนูฝึกบ่อยๆหนู
ครับ
ฝึกบ่อยๆหนูก็จะเก่งนะครับ อันนี้ไม่ต้องส่งนะครับเป็นการฝึกเฉยๆนะลูกนะ
ครับ
ครับมันจะเต็มในไลน์ครูประจำชั้นแล้วนะครับ
ครับ
ครับพวกเราส่งมาเยอะโอเคครับลูกโอเค เหลือเวลาอีกเยอะนะครับอีกเยอะเลยครับไม่ต้องรีบนะครับพวกหนูไม่ต้องรีบนะครับแต่บางคนมีธุระต้องออกไปกับพ่อแม่หรือว่าไปทานข้าวหรือว่าไปทำอย่างอื่นนะครับก็ตามความ สมัครใจตัวเองนะครับบางคนนี่ยังอยู่กับคุณครูอยู่ เราก็อยู่กับ เพื่อนๆนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆ
รู้เลยว่ามันเป็นสีเทาๆ อ่อนส้มๆ
อะไรครับ อะไรสีเทาลูก อ๋อยังไม่ ได้ปิดไมค์อ๋อ <laughs> เอ๊ะหนูเป็นคนเทาๆเหรอลูก <laughs> เราลืมปิดไมค์นะบางคนนะครับลืมปิดไมค์นะครับก็ได้ยินทุกอย่างเลยนะครับได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณอานะคุณน้องคุณพี่ บางคนเล่นกันเนี่ยก็ลืมปิดไมค์นะครับ
ค่ะหนูเสร็จ แล้วค่ะ
ช พาพัฒน์ ไหนขอ ดูหน่อยครับ หนูตัด